ในวันที่ เจ็ด และ แปด นะคะ กันยายนนะคะ ก็คือจันทรุปราคาใช่ไหม อ่า ทีเนี้ยคนที่จะได้รับอิทธิพลนะคะ จะเจอการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันฉับพลันไม่ตั้งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยน เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ การย้ายบ้านใหม่แหละ การแต่งงาน การมั่นหมาย อยู่ๆก็แบบปุ๊บปั๊บมั่นเลย ปุ๊บปั๊บแต่งเลยนะคะ ในเดือนนี้ หรือว่าการมีบุตร การจบความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ก็คือในเนี่ยสิ่งที่พูดมานะ ใครที่จะได้รับอิทธิพลใช่ไหม มีโอกาสทุกราศีทุกลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพล แต่ว่าเจาะลึกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คือคนคนนั้นนะคะ เมื่อผูกดวงชะตาแล้วตามหลักวิชาโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เมื่อคุณผูกดวงมา แล้วคุณมีลัคนาหรือ ascendant นะคะ หรือว่ามีดาวนะ อาทิตย์หรือดาวจันทร์หรือดาวดวงใดก็ตามในพื้นดวงชะตาคุณนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก องศา คุณจะได้รับอิทธิพลมากเป็นพิเศษ ก็คือมีโอกาสที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าใครไม่ได้มีองศาอ่าอยู่ในระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก องศานะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้มีผลอะไรใดๆกับคุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าใครที่ใครที่เจอการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าคุณต้องมีดาวดวงใดดวงหนึ่งนะคะ สัมพันธ์ในองศาตามที่บอกไปนะคะ แล้วซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคือมันจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปตลอดกาลในชีวิตคุณนะคะนึกออกไหมอย่างการแต่งงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็คือการแต่งงานมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ก็จะประมาณนั้นก็คือเป็นจังหวะที่ดีมาก เป็นโชคดีของคุณนะคะ ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงค่ะ